พี่พาครับ
บอส
พี่พา
ฮัลโหล
พี่พา ข้ามีอีกวิธีหนึ่งโอ้ย
โอเค พี่โอเคครับ
พี่ตา
สบุยเจอกัน
โอเค
เจอกันครับพี่
พี่พี่เอาตรงนี้ก็ได้
สวัสดีฮะ
พี่ชายสุดที่รัก
เดี๋ยวให้ทุกคนมารับพี่ที่นี่
ครับผม
โอ้โห
ชัดเจนนะ
พี่
ชัดเจน
พี่บอกว่าถ้าพี่มีพี่จะไม่ลืมผมตอนนี้พี่มียังครับพี่ตั๊ด
กูไม่ต้องพูด แพ็ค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 พี่ทำไมกลายเป็นว่างานหนูช้า
รายชื่อผู้หญิงที่บอกมานั่นคือ
เป็นรายชื่อคร่าวๆค่ะ
พี่
พี่ลองถามนัวเนียนัวเนียตัวติดพี่มากๆอ่ะนัวเนียน่าจะรู้มากกว่าหนู
พี่จะไปตามหาเขาที่ไหนได้บ้างอ่ะเขาอยู่ในนี้เขาอยู่ในเมืองนี้หรือเปล่าอ่ะ
อ๋อ ออโรราเป็นหัวหน้าช่างค่ะ แต่ตอนนี้น่าจะติดธุระอยู่
แล้วถ้าเกิดพี่ไปคุยกับเขา
ส่วน
เราจะโกรธพี่ไหมอ่ะ
ไม่โกรธค่ะ
เอ่อ เรียกอะไรฮะ
สิบเอ็ดครับ
เอาอันเดียวครับ ไม่เอาสามอันเลยฮะ
อันหนึ่งก่อนได้ไหมเดี๋ยวอีกสองเอามาให้แป๊บนึง
รูปเก็บไว้ก่อน
อ่าเอาเอามาให้ครบเลยฮะรอตรงนี้ฮะ
คือ
อ๋อโอเคครับแล้วผมไปรอ
หนู หนูไม่ตอบ
อ๋อไกลเลยเหรอครับ
หนูไม่ตอบโต้หนู
ใช่อ้อม
อันเดียวก่อนก็ได้ฮะถ้างั้นเอา
ตอบโต้หนูไม่ตอบโต้
เลขอะไรฮะ เลขเลขอะไรครับผม เอ่อคุณเลขอะไรครับ
สิบเอ็ดครับหนึ่งหนึ่ง
โอนไปแล้วนะครับโทษทีฮะ
ขอบคุณครับ
ไอ้ฮาเดสมึงกินข้าวยังเนี่ย
ฮ่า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 ยัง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 
อะไรวะ
หนาว
อะไร
รู้สึกหนาว
เออถ้าผมครับเสร็จให้ผมโทรแจ้งไหมครับ
เอ่อไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมหาเรื่อยๆได้ฮะโทษทีครับ
อยากบายโซครับโซสิ
โอเคขอบคุณครับ
<laughs> ขอโทษครับ
หนาวอะไรฮาเดส
มันมันจะมีสักกี่ครั้ง มันจะมีสักกี่ครั้งครับพี่
มึงเป็นอะไรเนี่ย
รู้สึกหนาว รู้สึกเหมือนจะเป็นไข้นะ
เสร็จแล้วเดท
ว้าวข้าว ครับพี่ปะ ไปไหน พี่จะไปพักใช่ไหม
ต้องไปขายก่อนป่ะเดี๋ยวแป๊บนะแป๊บนะแป๊บนะ
เออใช่ ไม่ได้ครับห้ามผมสิโอเคครับ
ป้าจาง
ได้
ป้าจาง อยู่ไหนอ่ะ
แม่ติตางสวัสดีฮะ
อ๋อเหรองั้นพี่เสร็จแล้วคือเราต้องยังไงต่ออ่ะเราต้องไปเจอกันที่ไหนอ่ะ
สบายดีไหม
ศิลปินที่ชอบ แซวใครจะไม่เขินใช่พี่
เป็นไงบ้างทำงาน
ขอบคุณสำหรับเลยเอ่อขอบคุณสำหรับ ticket ขอบคุณสำหรับลูกแก้ว
ทำอะไรกันนะคะ เอา
พี่พี่คุยกับหนูเหรอคะ
เอาป่ะป่ะป่ะ
พี่เปิดไมค์ออโต้น่ะ <laughs> ตกใจเลย เริ่มโลกน้อยลงแล้ว อืม เหมือนตอนเหมือนตอนคุยกันแรกๆเลยเนาะ
ฮัลโหล
ไม่ใช่แน่นอนครับ
พูดอะไรนะ เราเพิ่งมารวมกันแต่เราไม่รวมกันเลย
อะไรคือเราเพิ่งมารวมกัน
เราต้องรวมกันที่ไหนอ่ะ
นะ
อ๋อ ถ้าเกิดทุกคนมาตรงนี้เสร็จแล้วมันต้องยังไงต่อครับ เอาไปขาย
อะไรไม่ต้องเอาไปขายครับ
อ่า นั่นมา อะไรวะ โทรโทรวางวาง
เออเขาน่าจะอาจจะโดนใส่ซ้อนก็ได้ค่ะหรือตัวพี่เองอ่ะอาจจะโดนใส่ซ้อนนะคะ ลองดูดี
ฮัลโหล
ๆเวลาคุยเวลาเราไปดูช่องพี่แอมเสียงพี่พาก็จะเข้า เขานั่งอยู่ใกล้กันไง
แล้ว แพ็คออกมาหมายถึงว่า มีข้าวยี่สิบสองครับ อื
พี่เขาเขารอทำห้องอยู่ไงพี่พี่เขาบอกไว้
ม อันนั้นอันนั้นคือทำอะไรนะฮะ
พี่เขารอทำห้องอยู่ครับ แต่ว่ามันติดโควิดครับ
อ๋อ
เพราะพี่เขาไม่อยากให้ช่างเข้าบ้านครับเพราะว่าลูกพี่เขายังเล็ก
นี่คือเราเราจะทำให้เสร็จวันนี้เลยไหม หรือว่ายังไม่รู้เลยใช่ไหม เพราะว่าพี่อ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะ
ง่วง
งั้นเดี๋ยวก็ให้ทุกคนทำให้เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาพรุ่งนี้อีกทีอีกทีต่อไหมล่ะ
มีคนง่วง ง่วงมีคนง่วงครับ ใช่ใช่แกเคยพูดอยู่ใช่ครับโนเนียโนเนียโนเนียถามพี่แกวันนั้น
งั้นพี่ต้องหาโนเนียก่อน โอเคครับ
ในที่ประชุมวันนั้นคุยอะไรกันเนี่ยแหละแล้วแกก็เล่าให้ฟัง ใช่ครับแกเป็นห่วงความปลอดภัยของน้องอาทิตย์น่ะ เนี่ย ทำความสะอาดครับทำความสะอาด คือแบบว่ามันมันเกะกะอะครับ
โนเนียทำอะไรอยู่อ่ะ พี่อยู่ที
เห็นไห่มเห็นไหม
อันนี้ที่มันแล้วเดี๋ยวเอาไปขายขายแล้วก็ได้เอ้ยเดี๋ยวนะ
ขณะนี้แกยังโทรหาโนเนียเลยครับ
โคอันนี้อยู่ที่แพ็คค่ะ อ๋อแพ็คพี่
แพ็คค่ะ
พี่ชื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่อยู่ที่แพ็คครับ
พี่
พี่
พี่คุยกับนัวเนียว่าแพ็คค่ะเหรอ
กู กูหลับตาอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ยเอ่อ พี่ทำข้าว พี่ได้มายี่สิบสองกระสอบหอมมะลิครับ
พี่คุย
หอมมะลินะ
พี่คุยกับนัวเนียว่าค่ะเหรอ
ใช่
อีนัวเนียเองจะเกินไปแล้วนะ
มะละกอเป็น ภาระ
หึแพ็คค่ะเหรอ
ใช่
ไม่นะ
ให้พี่ยืนนี่แป๊บนึงเหรอ
ไม่นะ
อีกนานไหมกว่าจะมา อันนี้ตรงนี้คือโพลแล้วใช่ป่ะ
ตรงนี้เราอยู่ที่แพ็คค่ะ ที่แพ็ค
พี่พี่อยู่ที่แพ็คพี่อยู่ที่แพ็ค
อยู่ที่แพ็คค่ะ
ที่มัน อยู่ตรงที่มันคนเยอะๆเลยอะที่มันมีหลายจุด มี โอเค
เชื่อหนูยัง ว่าโนเนียมันเป็นเมียน้อยพี่อะ ขนาดเมื่อกี้พี่ยังบอกว่าอยู่ที่แพ็คค่ะเลย
คือ
<laughs>
พี่พูดผิดอ่ะ พี่เบลอร์แล้วตอนเนี้ย
โนเนียมันให้พี่ทำอะไรไหนพี่อ่านลองเล่าให้หนูฟัง
เขาบอกให้พี่รอตรงนี้เดี๋ยวมันจะมา
อ่า มันจะพาพี่แบบไปส่งมั้ง นะหนูรู้แล้วว่าพี่ไม่ไหวใจเย็นๆนะ ลืมอ่ะ ลืมไว้พี่ ลืมตาไว้ ฮึบ ฮึบ เรียบร้อย พี่ให้หนูไม่ได้หรอกตัวหนูเตี้ย
เต็มเหรอ
ใช่ หนูกำลังจะไปค้าปิ่นโตมาไว้น่ะ แล้วเอาไปขายด้วย เก่งเอาสิเก่ง ชม ชม ชมอยู่ในใจ ฮึบ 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 นี่พี่ ตื่น ตื่น ตื่น
หืม
ทุกคนเดียว สุดยอดเลยอ่ะ เต็มทุกงานเลยพี่ลองหันไปดูดิ
ใช่พี่เห็นละ
ดูดิ ขนาดไกลมากๆดูดิ ยังเต็มเลย ฝั่งนั้นก็เต็ม แต่ว่าคนไม่ยอมซื้อรถนะ ดูดิ ขยันสุดๆ ไม่ไหวละโนเนีย
เรียนเรียกพี่นะ
เอง ได้ครับ หนูรู้เลย มีคนคาคอมแน่ แล้ว ตัวเนี้ยไม่อยู่กับใคร ชายหาดปะวะ
สวัสดีครับคุณฮาเดส
พี่ชายหาดอยู่กับโนเนียหรือเปล่า
ว่าไง อยู่กับจาขอบเที่ยงงุ่นมีอะไรหรือ
อ้าวไม่มีอะไรอะ มีเบอร์โนเนียไหม
อืม มีสิ จำไม่ได้เดี๋ยวส่งให้
อือฮึ เรียกพี่นะ แล้วพี่หลับหนูจะเรียกไงก่อนใช่ หนูจะโทรบอกพี่แยมไง พี่แยมครับพี่โบหลับ <laughs> ใบเหลืองฮาเดสขึ้นมาเลยไอ้แขกแจ้ง โห ไอเนี้ย แปดสามเจ็ดห้าห้าแปดสามเจ็ดห้าห้า แปดสามเจ็ดห้าห้า แปดสามเจ็ดห้าห้า นัวเนีย นัวเนีย ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็โทร โทรโทร นัวเนีย ไอ้นัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นัวเนีย นัว นัวเนียเองอยู่ไหน
อะไรนะกำลังเข้าเมือง
เองอยู่ไหน
เหยียบอยู่ฮะ
เองพี่ พี่พี่เขาหลับเขาหลับตาพักผ่อนแล้วนะเร็ว
เอ้ยเอ้ยเอาเอ่อฮาเดเก็บข้าวไว้หน่อยเก็บข้าวที่บอสไว้หน่อย
ไม่คือ ข้าว ไม่ได้คือตัวข้าเต็ม
ชิบหายบอกอะไรเหยียบเหยียบแล้วเหยียบมิดแล้วบอกอดทนแป๊บนึงบอกเขาอดทนแป๊บนึง
เดี๋ยวนะ คือเองให้พี่พาทำข้าวเหรอ
ใช่เขาก็คือแผนของเขาไงจะมาทำปิ่นโตขายกันแล้วเขาก็ไปเก็บข้าว ให้เขาอดทนบอกให้เขาอดทนแป๊บนึงกำลังจะไปแล้วเข้าเมืองแล้วเหยียบร้อยหกสิบสี่แล้ว
แล้ว ไอเดียวเอง เองทำกับพี่พา ว้า
บอกไปบอกไปอดทนอดทนแป๊บนึงเหยียบแล้วเหยียบอยู่เจ็ดสิบแล้วร้อยเจ็ดสิบแล้ว
ถึงไหนแล้ว
เอ่อถึงนี่แล้วโรงพยาบาลเก่า
โรงพยาบาลเก่าโอเคโอเคโอเค
อ่าอ่าโอเคโอเค
เองวางเดี๋ยวรถชนเองวาง พี่ พี่พาสู้ๆอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวครับพี่พี่อย่าหลับ อย่า หาท่าก่อน ทำทำไงให้พี่เขาตื่น เจ้าเจ้าเจ้า พี่ครับ พี่ครับเจ้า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  พี่พาครับ
เอ้าผมมาแล้วพี่
ฮัลโหล
พี่
พี่ พี่ เจ้าเจ้าเจ้า
กระเป๋าหนึ่งห้าเก้า หนึ่งห้าเก้า บอส
ชิบหายแล้ว
บอส โอ้
ชิบหายแล้ว
โห บอสหนึ่งห้าเก้าบอส
พี่พา พี่พาครับ
บอส
พี่พา
ฮัลโหล
พี่พา ข้ามีอีกวิธีหนึ่งโอ้ย
โอเค พี่ โอเคครับ
พี่ตาด
สบุยเจอกัน
โอเค
โอเค
เจอกันครับพี่
พี่พี่ออกตรง
สวัสดีฮะ
ครับ
นี้ก็ได้เดี๋ยวให้ทุกคนมารับพี่ที่นี่
พี่ชายสุดที่รัก
ครับผม
โอ้โห
ชัดเจนนะ
พี่
ชัดเจน
พี่บอกว่าถ้าพี่มีพี่จะไม่ลืมผมตอนนี้พี่มียังครับพี่ตั๊ด
กูไม่ต้องพูด
ไม่มีครับ พี่ลืมหมดแล้ว
ฮะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่กำลังรีบแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มานะ
ฮะ โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวพี่มานะ
ไปแล้ว ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น
Everything you know is in your mind.